ขั้นตอนการรีดตะกอน พนักงานปฏิบัติการเปิดตู้ control belt press เลือกหมุนสวิตช์โหมดไปที่ตำแหน่ง M Manual เลือก หมุนสวิตช์ control valve ไปที่ V1 เพื่อเลือกเปิดวาล์วหน้าปั๊มโพลิเมอร์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 หรือหมุนสวิตช์ ไปที่ V2 เพื่อเลือกเปิดวาล์วหน้าปั๊มโพลิเมอร์ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 จากนั้นหมุนสวิตช์ wash water ไปที่ P1 หรือ P2 เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง จากนั้นหมุนสวิตช์โพลิเมอร์ ไปที่ P1 P2 หรือ P2 P3 หรือ P3 P1 เลือกใช้ครั้งละ2ตัว หมุนสวิตช์ต่อไปหมุนสวิตช์ Air Compressor P1 หรือ P2 เลือกใช้ ครั้งละตัว ต่อไปหมุนสวิตช์ สลัด P1 และ P2 มี2ตัวเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง ต่อไปขั้นตอนการเปิดเครื่องรีด ให้ทำการสตาร์ทเปิด air com ตัวที่ เราเลือก select ไว้ ตัวหนึ่ง ไว้ P1 หรือ P2 เลือกไว้ P2 เปิดตัว P2 แล้วทำการ ไปเปิด วาล์ว ลม ที่ air com เพื่อ เข้าเครื่องรีด จากนั้น ไปเปิด belt press สตาร์ท belt press ผ้ารีดผืนล่าง สตาร์ท เคเบิลผ้ารีดผืนบน แล้วสตาร์ท wash water pump ตัวที่ 1 ตามที่เราปรับ เลือก select ไว้ที่ 1 จากนั้น กดสตาร์ทโพลิเมอร์ตัวที่ 1 และตัวที่ 3 ตามที่เราเลือก selector โพลิเมอร์ไว้ 1 กับ 3 จากนั้นเปิดปั๊มสลัด ตัวที่ 2 ตามที่เราเลือก selector สลัดไว้ ตัวที่ 2 P2 เครื่องจะทำการรีดตะกอน ออกมา เป็นแผ่น รีดไปเรื่อยๆจนโพลิเมอร์หมด พอโพลิเมอร์ก็ทำการ ปิดปั๊มสลัด stop โพลิเมอร์ตัวที่3และตัวที่1แล้วก็ทำการ ให้เครื่อง run ให้ ปั๊ม high pressure ฉีดล้างผ้าให้สะอาด ก่อนที่จะทำการปิดเครื่อง พอผ้าสะอาดแล้วให้ทำการปิด hot water pump ตัวที่1แล้วทำการปิดผ้ารีดผืนบน และทำการปิดผ้ารีดผืนล่าง และทำการปิดแอร์คอม เมื่อทำการปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้พนักงานปฏิบัติการล้างทำความสะอาด เครื่องรีดและห้องรีดตะกอน ให้เรียบร้อย จบขั้นตอนการรีดตะกอนครับขอบคุณครับ